สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรภายในตำบลกรุงชิง จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ ที่บรรพบุรุษรักษาไว้มาตลอดชั่วชีวิต จนถึงวันนี้ ทรัพยากรเกือบทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยด้วยมิติใหม่ของการท่องเที่ยว ในฐานะคนอีกรุ่นหนึ่งของชุมชน จึงจำเป็นต้องสืบทอดเจตนารมณ์เดิมของคนรุ่นก่อนไว้ ด้วยการรวมตัวกันเพื่อดูแลรักษา และปกป้องธรรมชาติแห่งนี้ให้ยาวนานที่สุด และคนรุ่นนี้จึงมีหน้าที่เป็นผู้สื่อสารแทนธรรมชาติ ให้คนภายนอกได้เรียนรู้ โดยใช้มิติแห่งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ผ่านการจัดการของชุมชน ณ จุดนี้ครับคือผืนป่ากรุงชิง ที่เรายังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ครับว่ากรุงชิงแห่งนี้มีที่มาและที่ไปอย่างไร บ้างก็สันนิษฐานนะครับว่ามาจากเมืองเก่าในสมัยโบราณตามพรลิง และบ้างก็ว่าผิดเพี้ยนมาจากคำว่ากรงชิง หรือเป็นเพราะผืนป่าแห่งนี้มีต้นชิงที่ขึ้นอย่างหนาแน่น จึงทำให้เป็นที่มาของชื่อป่าและตำบลนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้ว พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นที่สีแดงที่กลุ่มผู้ร่วมพัฒนาแห่งชาติไทย ใช้เป็นที่หลบภัยมาก่อนครับ หลังปีพุทธศักราช 2525 เมื่อสงครามการต่อสู้ระหว่างกลุ่มร่วมพัฒนาชาติไทย และภาครัฐบาลสงบลง
นี่นะคะจะเป็นจุดที่ผืนป่า
กรุงชิง จึงเริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของภาคใต้
เป็น เขาก็จะมีสร้างมันมีต้นไม้ ก็ข้างบนก็จะเป็นปีลง
ด้วยพื้นที่เกือบ 200,000 ไร่ของกรุงชิง ซึ่งมีลักษณะเด่นเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ มีเทือกเขาสูงล้อมรอบทุกด้าน ตั้งแต่เทือกเขาที่สูงที่สุดของภาคใต้ คือเทือกเขาหลวง เทือกเขาฝามี และเทือกเขานัน รวมทั้งเป็นพื้นที่ที่มีการเชื่อมต่อกัน ระหว่างอุทยานแห่งชาติถึง2แห่งด้วยกัน คืออุทยานแห่งชาติเขาหลวง และอุทยานแห่งชาติเขานัน ทำให้กรุงชิง เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์มากแห่งหนึ่งของประเทศ
กรุงชิงถ้าเราปูพื้นฐานดีนะฮะชาวบ้านร่วมกันทำเองเป็นเจ้าของเองเป็นเจ้าของธุรกิจเองทั้งหมดเนี้ยพี่เชื่อว่า 50-60 ปี กรุงชิงก็อยู่ได้ แต่ว่าชาวบ้านอาจจะไม่ใช่ว่าปีนี้ได้เงินล้าน ปีหน้าได้2 ล้านไม่ใช่ เขาอาจจะปีนี้มีเงินเข้าครอบครัวเพิ่มขึ้นเดือนละ 5-6 พันก็ยังดี แต่เขาอยู่ได้นานถึงลูกถึงหลานพี่มี concept แบบนี้ แล้วก็คุยกับผู้นำของชาวบ้านในกรุงชิงมาตลอดในเรื่องแบบนี้บอกว่าคุณอย่าไปรีบ คุณทำไปเถอะ ธรรมชาติอยู่กับเรา ถ้าคุณเร่งเมื่อไหร่ธรรมชาติถอยห่างจากเราแล้วเราจะเสียใจ
เราทุกคนในที่นี้เนี่ยน่าที่จะ
ความเป็นนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ
พยายามที่จะดึงเอาภูมิปัญญาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่เนี่ยเอามาลองเอามาใช้กับวิชาวิทยาศาสตร์ถ้าเกิดสังเกตครับ
นายแพทย์รังสิตทองสมัคร หนึ่งในผู้บุกเบิกการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของตำบลกรุงชิง พบว่าที่นี่ มีความพร้อมที่จะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ การพัฒนาจึงเริ่มต้นขึ้น โดยเน้นให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการทรัพยากรธรรมชาติของตัวเอง เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยว โดยไม่ละเลย และให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืน พื้นที่ของตำบลกรุงชิง ประกอบด้วยหมู่บ้าน 10 แห่ง พร้อมแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวบ้านจัดขึ้นประมาณ 60 แห่ง กระจายตัวอยู่ในท้องถิ่นต่างๆ แต่ก็ยังถือเป็นพื้นที่ส่วนน้อย คือมีเพียง 5% เท่านั้นที่เปิดให้บริการท่องเที่ยวได้ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 95% คนในพื้นที่ยังขาดความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว ด้วยฐานและศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ จนได้รับการกล่าวขานถึงว่าที่นี่เป็นพื้นที่เฉพาะที่ชาวบ้านและนักวิชาการเรียกว่าน้ำฝนแสนห่าที่ป่ากรุงชิง นับเป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงแหล่งธรรมชาติที่ไม่เคยขาดน้ำของประเทศได้เป็นอย่างดี ผืนป่ากรุงชิงจึงมีสภาพเป็นป่าดิบชื้น เต็มไปด้วยเห็ด เฟิร์น ต้นไม้ใหญ่เฉพาะถิ่น เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ระหว่างเส้นทางศึกษาธรรมชาติของกรุงชิงตลอดระยะทาง 4 กิโลเมตร
จำเป็นที่จะเจ้าหน้าที่
ระหว่างทาง
พื้นที่นั้น
จะมีร่องรอยของจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในอดีต ซึ่งถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนปัจจุบันได้รับรู้ วิธีการใช้กลยุทธ์ป้องกันศัตรูที่แยบยล เช่นบริเวณหลุมขวาก มีการใช้ไม้ทุเรียนซึ่งมีความแข็งเป็นอาวุธ จุดบันได3ขั้น เป็นอุบายของการเลือกใช้ลักษณะเด่นของพื้นที่ที่ลาดชันมาป้องกันการจู่โจม
ตกบันไดดีกว่า
ความสมบูรณ์ของผืนป่า แหล่งกำเนิดของกระแสน้ำสายใหญ่บริเวณน้ำตกกรุงชิง ความยิ่งใหญ่และสวยงามของน้ำตกแห่งนี้ ยังได้รับการพิมพ์ภาพลงบนธนบัตรมูลค่า 1,000 บาทไทย ในปี 2535 เพื่อใช้เป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทั้งหมดในประเทศ นอกจากนี้ น้ำตกกรุงชิงยังเป็นต้นน้ำของแม่น้ำคลองกลาย ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงคนทั้ง10หมู่บ้านจำนวนกว่า 8,000 คนของตำบลกรุงชิง ทั้งในด้านอุปโภคบริโภค พร้อมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เรียกว่าการล่องแก่ง ถ้ำหินปูนหลายแห่ง ทั้งถ้ำหงส์ที่มีน้ำไหลผ่านอยู่ภายในตลอดเส้นทางการสำรวจ จะพบหินงอกหินย้อย ปลากุ้ง โจงโคร่ง สัตว์ถ้ำจำนวนมากเหล่านี้ เป็นตัวบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของถ้ำได้อย่างดี ถ้ำหลวง แหล่งไข่มุกถ้ำที่เกิดจากตะกอนดิน ถูกน้ำพัดพาจนกลายเป็นหินในลักษณะก้อนกลมๆ นับเป็นมรดกล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบไว้ให้กับถ้ำหลวง บริเวณเนินเขาร้างแห่งนี้ ชาวบ้านเรียกว่าเขาเหล็ก เพราะในอดีตเคยเป็นเหมืองแร่เหล็กเก่า แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นแหล่งชมทัศนียภาพของทะเลหมอกที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีกแห่งหนึ่งของตำบลกรุงชิง และเมื่อได้มายืนบนยอดเขาปน จะทำให้มองเห็นภาพมุมสูงของตำบลกรุงชิงได้เกือบทั้งหมด วังศิลา บ้านพักที่ชุมชนสร้างขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ได้รับการจัดการในรูปแบบของที่พักเชิงนิเวศ หรือ Eco Lodge โดยกำหนดให้บริเวณที่พักตั้งอยู่ในสวนผลไม้ ทำให้นักท่องเที่ยวจะสามารถสัมผัสกับอาชีพชาวสวนได้อย่างใกล้ชิด รวมทั้งอาหารพื้นบ้านนานาชนิดเหล่านี้ ที่นักท่องเที่ยวได้ชิม ยิ่งช่วยสร้างความสนิทสนมให้คนในชุมชน กับคนภายนอกได้รู้จักวิถีชีวิตของคนใต้อย่างแท้จริง
เนื่องจากแหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ จึงทำให้การมีส่วนร่วมของชุมชนในท้องถิ่น ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติตนเองนั้นเป็นไปได้น้อยมาก ดังนั้นนะครับหากชาวบ้านนั้นได้เรียนรู้ทรัพยากรของตนเองมากขึ้น และรู้จักการจัดการที่เป็นระบบ จะช่วยให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ทำให้ความเสื่อมโทรมของแหล่งท่องเที่ยวลดน้อยลง
กรุงชิงเคยถูกเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศมาก่อน ในช่วงปีพุทธศักราช 2538 แต่ 5 ปีที่ผ่านมา การจัดการท่องเที่ยวยังไม่เป็นระบบ เพราะมีทั้งกลุ่มเอกชน ชุมชนต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างกอบโกยผลประโยชน์ และแย่งกันใช้ทรัพยากร คนในท้องถิ่นขาดจิตสำนึกในการปกป้องรักษา ระบบนิเวศเริ่มเสื่อมโทรม ส่งผลให้นักท่องเที่ยวลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว เมื่อคนในชุมชนขาดความรู้
แล้วคิดว่าเราเอาธรรมชาติที่นี่เนี่ย
และไม่มีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยว โครงการวิจัยการศึกษาศักยภาพของทรัพยากรเชิงวิเคราะห์จึงเกิดขึ้น
เอามาเป็นจุดขายเนี่ยมันคุ้มเหรอ กับการที่ธรรมชาติสักแห่งหนึ่งเนี่ย
โดยอาจารย์จิตรศักดิ์ พุทธจร
ที่ว่าพอเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่
แห่งสาขาการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
เราอยากให้รวมกันระหว่าง
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ภูมิความรู้ที่เป็นภูมิความรู้ของชุมชนชาวบ้านเองนะครับพวกเราคิดว่าเราความพร้อมของพวกเราในการเป็นนักสื่อความหมายเนี่ย
ได้ศึกษาถึงศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศ โดยยกตัวอย่างพื้นที่ของกรุงชิงขึ้นมาวิเคราะห์ งานวิจัยชิ้นนี้ได้ศึกษาถึงศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวตำบลกรุงชิง
มันพวกเรามีอะไรอยู่แล้วบ้าง
ความพร้อมของสถานที่ ชุมชน เพื่อการรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเหมาะสม นับเป็นการกำหนดทิศทางของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ที่จะช่วยให้เกิดการอนุรักษ์ผืนป่าผืนนี้ไว้ ให้คนรุ่นต่อไปอย่างได้ผล
อันดับแรกผมมุ่งนะครับก็คือ ทรัพยากรทางธรรมชาติให้คงไว้ก่อนนะครับให้มันเหลือให้อยู่ในสภาพเดิมให้มากที่สุดหรือแม้ก็เสื่อมโทรมลงไปให้น้อยที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือในส่วนของชุมชนเองครับเขาได้ใช้ศักยภาพได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ของเขาเนี่ยให้ได้อย่างเต็มที่และในขณะเดียวกันครับไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะรู้จักการวางแผนสิ่งที่สำคัญครับภูมิความรู้ที่เกิดขึ้น คือกลไกการท่องเที่ยวเนี่ยผมอยากให้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการที่เอามาใช้ในการพัฒนาชุมชน
คงจะเป็นใครไม่ได้ที่มีหน้าที่ในการดูแลและพิทักษ์ทรัพยากรในท้องถิ่นให้ยั่งยืนได้ ถ้าไม่ใช่ชุมชน แต่ที่ผ่านมาเมื่อการท่องเที่ยวเข้ามามีบทบาทในชุมชนมากขึ้น จึงเป็นเรื่องยากในการจัดการดูแลทรัพยากรท้องถิ่นให้คงเดิม เพราะชุมชนไม่เคยมีบทบาทในการเข้าไปมีส่วนร่วมกับการจัดการท่องเที่ยว จากการศึกษาพบว่าแหล่งท่องเที่ยว 10 หมู่บ้าน มีเพียงการล่องแก่งของหมู่ที่ 3 เท่านั้น ที่มีองค์การบริหารส่วนตำบล และชาวบ้านเป็นผู้ดำเนินการจัดการท่องเที่ยว ที่ให้ภาพชัดเจนที่สุดถึงการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ปีพุทธศักราช 2543 กลุ่มอนุรักษ์กรุงชิง ได้จัดทำโครงการวิจัยการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ขึ้น โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว. และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยมีคุณชวลิตสิทธิฤทธิ์ ประธานกลุ่มรักกรุงชิง และหัวหน้าโครงการวิจัย เป็นผู้นำชาวบ้านในการชักชวนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการวิจัยครั้งนี้
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีงานของเยียบ
เพื่อให้ชาวบ้านเกิดความรัก ความหวงแหน
เพราะมันจะมีงานของวันที่ 30
และเข้ามาร่วมดูแลทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทำกินของตนเองมากขึ้น
ว่าเป็นแฟนที่เกิด
ผลดีนี่น่าจะมีสักสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยนะครับคงจะต้องทำความเข้าใจว่าไอ้กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในหัวใจของการท่องเที่ยวลักษณะนี้นี่มันอยู่ที่กระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างกลุ่มคนที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับกับกลุ่มคนที่อยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นคนที่จัดการเรื่องแหล่งท่องเที่ยวสองกลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะต้องสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันให้ได้นะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยนะครับเราค่อนข้างที่จะเชื่อว่าความรู้หลายๆหลายๆส่วนเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยเป็นความรู้ที่มีอยู่เดิมในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้มีโอกาสนำความรู้ตรงนี้มาพูดมาคุยมาขยายต่อเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับอันนี้คือถือเป็นหัวใจนะครับ ส่วนที่2ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เราให้เด็กในชุมชนเข้ามาเนี่ย ก็คงจะเป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสให้คนในแหล่งท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมพอเขาเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ถือโอกาสได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นได้รับความรู้ที่มีอยู่เดิมนะครับก็มาตอกย้ำให้มันแน่นขึ้น
ถึงแม้ว่ากรุงชิงจะมีจุดแข็งในเรื่องของทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายก็ตาม แต่จุดด้อยที่สำคัญของที่นี่ คือการขาดศูนย์ประสานงานส่วนกลางในการสร้างความร่วมมือ ระหว่างชุมชนทั้ง10หมู่บ้าน จึงมีการตั้งเครือข่ายการท่องเที่ยวเชิงนิเวศตำบลกรุงชิงขึ้น เพื่อเป็นสื่อกลาง เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยว การจัดการการท่องเที่ยว การวางแผน การพัฒนา และการตลาดให้กับทุกชุมชน นอกจากนี้ คนในชุมชนกลุ่มหนึ่งยังได้รับการฝึกอบรมให้เป็นนักสื่อความหมายธรรมชาติ หรือมัคคุเทศก์ประจำชุมชน ผู้บอกเล่าเรื่องราวของกรุงชิงให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ ทั้งความหลากหลายของระบบนิเวศ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิต ซึ่งคนกลุ่มนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของผู้อนุรักษ์ที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ในการรักและหวงแหนธรรมชาติไว้ต่อไป
ก่อนอื่นก็จะเตรียมการฝึกอบรมนะคะ เด็กๆที่อยู่ในโรงเรียน
ครับ
แถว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 บ้านแถวแถวชุมชนนะคะ ให้ เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกของเด็กตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็พาไปศึกษาตามสภาพความเป็นอยู่ที่จริง ๆนะคะ เพื่อให้เด็กเกิดความเรียนรู้ด้วยตัวเองได้
ครับ เมื่อเราเปิดบ้านของตัวเองให้เป็นที่เที่ยวนะครับและเชื้อเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมเยือน เมื่อคนมากขึ้นก็กลับกลายเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติให้เสื่อมลงได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้นะครับชุมชนตรงนี้ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวตรงนี้อย่างชัดเจน ดังนั้นนะครับเมื่อตรงนี้เป็นที่ของชุมชน ก็น่าที่จะให้ชาวบ้านในชุมชนได้เข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย
ตำบลกรุงชิง ถือเป็นโครงการนำร่องพื้นที่ใหญ่ที่สุดของการสร้างส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดระบบการท่องเที่ยวภายในท้องถิ่น ด้วยการค้นหาจุดขายที่ดี ที่มีอยู่ในแต่ละหมู่บ้าน นำมาพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพขึ้น โดยไม่สร้างผลกระทบต่อธรรมชาติและชุมชน
เขาจะภาคภูมิใจว่าเขามีสิ่งที่ดีๆที่คนอื่นมามองทำให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชน ความเข้มแข็งทางวัฒนธรรม ความเข้มแข็งในการที่จะ รักษาวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมของตัวเองเอาไว้ได้นะครับ
ตลอดระยะเวลาของการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว พบว่าทั้งทางด้านทรัพยากร การบริหารจัดการ การตลาด มีขีดความสามารถการมีส่วนร่วมของชุมชนอยู่ไม่มากนัก ดังนั้น คนในชุมชนจึงต้องมีการจัดการเพื่อเพิ่มระดับขีดความสามารถ ในการรองรับนักท่องเที่ยว และรักษาการขยายตัวให้อยู่ในระดับที่ดี พร้อมทั้งเพิ่มมาตรการการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมให้ทั่วถึงและยั่งยืนในชุมชน เนื่องจากคนเหล่านี้อยู่ร่วมกับผืนป่ามายาวนาน และมีการใช้ประโยชน์มาก่อนที่จะมีการประกาศให้เป็นเขตอุทยาน ดังนั้น ในการกำหนดวิสัยทัศน์ และการวางแผนการพัฒนา จึงจำเป็นต้องกำหนดให้มีรูปแบบ และเงื่อนไขของการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างชัดเจนด้วย จากการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยทั้ง 76 จังหวัด พบว่ามีชุมชนไม่ถึง 10 แห่ง ในการจัดทำแผนแม่บทชุมชน กับการพัฒนาท่องเที่ยวเชิงนิเวศขึ้นมาอย่างชัดเจน โดยแผนแม่บทฉบับนี้ จะเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ในชุมชน เพื่อป้องกันการใช้ประโยชน์ทรัพยากรในท้องถิ่น จากภาคเอกชน และคนนอกพื้นที่ ซึ่งการจัดทำแผนแม่บทครั้งนี้ ถือเป็นหนึ่งในโครงการวิจัย การมีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของชุมชนกรุงชิง ทั้งนี้เพื่อวางแนวทางเชิงวิชาการ ในการกระตุ้นและเสริมสร้าง การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศชุมชน ให้เป็นระบบและมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น
ระยะแรกเนี่ยเราคงมุ่งเน้นในเรื่องของกระบวนการสร้างการรับรู้นะครับให้กับคนในชุมชน ที่รับรู้ว่าวันนี้เนี่ยทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ที่บ้านเขาเนี่ยโดนใช้ประโยชน์ไปอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือเรื่องที่1 2เนี่ยเมื่อเขาได้มีโอกาสได้รับรู้เนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องมาร่วมกันคิดต่อก็คือเอ๊ะต่อจากนี้ไปเนี่ยมันน่าต้องมีรูปแบบในการพัฒนาก็ดีในการจัดการก็ดีเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับ อย่างที่3เนี่ยนะครับสิ่งที่เราคาดหวังและก็วันนี้นี่ถือว่าเรากำลังเริ่มเดินไปในตรงนั้นเนี่ยก็คือให้ชุมชนเนี่ยนะครับโดยอาศัยผู้รู้จากข้างนอกด้วยนะครับเข้ามาร่วมกันสร้างกรอบสร้างทิศทางในการเดินนะครับซึ่งกรอบนี้เนี่ยนะครับบางที่เราก็เรียกว่าแผนบางที่เราก็เรียกว่าเป็นทิศทางในการก้าวเดินร่วมกันนะครับแต่ว่าที่นี่นี่เราก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับแผนแม่บทของชุมชนที่ว่าด้วยเรื่องการท่องเที่ยว
ประชาชนจะได้เกี่ยวกับ ในความคิดนะฮะว่าการพัฒนาแหล่งเที่ยวเนี่ย เราจะพัฒนายังไงนะครับแล้วก็ ความเหมาะสมมันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ
สำหรับแผนกลยุทธ์การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในระยะ 5 ปี ได้มุ่งเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และการจัดการให้ชุมชนต้องมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ส่วนแผนระยะยาว 20 ปี จะเน้นไปที่การอนุรักษ์ การศึกษาธรรมชาติ และการแลกเปลี่ยนความรู้ โดยเครือข่ายและองค์การต่างๆภายในชุมชน จะจัดให้มีโครงสร้างพื้นฐานเท่าที่จำเป็น และจัดการในรูปแบบของธุรกิจชุมชนให้มีศักยภาพ นับว่าการจัดทำแผนแม่บทพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในตำบลกรุงชิงครั้งนี้ เป็นมิติใหม่ของไทยของการจัดทำแผนแม่บทพัฒนาโดยประชาชนในระดับพื้นที่ เพื่อพัฒนาความเข้มแข็งของชุมชน และรับบทบาทใหม่กับการจัดทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างชัดเจน อีกทั้งยังเน้นการสร้างจิตสำนึกต่อชุมชน ในการร่วมคิดร่วมทำรับผลประโยชน์ร่วมกัน จนสามารถกำหนดทิศทางอนาคตของชุมชน โดยกระบวนการของชุมชน
จากการเดินทางมาท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับก็ทำให้ผมได้พบว่าศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวที่มีมากมายในตำบลกรุงชิงแห่งนี้ เมื่อมีการสร้างกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการตลาด ควบคู่ไปกับการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวหลักแหล่งอื่นแล้ว กรุงชิงแห่งนี้ครับก็จะสามารถขยายไปสู่การพัฒนา และเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ดีได้ในอนาคต และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ขอเชิญน้องๆมัธยมศึกษาที่สนใจจะเข้าร่วมในโครงการสำรวจกับนักวิจัยสืบต่อลมหายใจนักคิดครั้งต่อไปนะครับ ส่งเข้ามาได้ครับตามที่อยู่ท้ายรายการนี้ โดยเขียนจดหมายแนะนำตัวพร้อมทั้งที่อยู่ รวมทั้งหัวข้องานวิจัยที่สนใจครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือให้คำแนะนำกับทางรายการ ก็ส่งเข้ามาได้ครับตามที่อยู่ท้ายรายการนี้เช่นกันสำหรับวันนี้เวลาของรายการคลื่นอนาคตหมดแล้วครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าแมลงกินได้ชนิดใดมีโปรตีนมากที่สุด ส่งคำตอบมาได้ที่ตู้ปน2ปนฟสนามเป้ากรุงเทพ 10406 หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะ ติดต่อมาได้ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว โทรศัพท์หมายเลข 022980455-72 ต่อ 159 หรือ 160 หรืออีเมล address มาได้ที่ pr@trf.or.th หรือตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้ ขอเชิญน้องๆระดับมัธยมศึกษาร่วมกิจกรรมทัศนศึกษาโครงการสำรวจกับนักวิจัยสืบต่อลมหายใจนักคิดครั้งที่ 4 โดยสามารถส่งจดหมายแนะนำตัวเอง และบทความหัวข้องานวิจัยที่สนใจ หรืออยากให้มีในเมืองไทย รวมทั้งตั้งคำถามที่อยากรู้มาที่รายการคลื่นอนาคต ความเชื่อพิธีกรรม ต่างซ่อนเร้นอุบายท้องถิ่นของการมีพิธีกรรมทั้งหลาย ด้วยแรงศรัทธาของชุมชนกรุงชิง ที่สืบทอดมานับบรรพบุรุษ จะช่วยพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้ยั่งยืนได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการคลื่นอนาคต ตอน กรุงชิง ป่าแห่งความเชื่อและศรัทธาสัปดาห์หน้า